สวัสดีจ้ายายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้า มากับตาทอง ตอนนี้หกโมงแม่นบ่จ้านี่ <laughs> มาฮอดโคกจะได้เช้า
ถึงหกโมงแล้วแล้ว
เออ
สวัสดีจ้าครับ
<laughs> มื้อนี้มาเข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้าหมานบ่หมานก็ติดตามต่อไปได้เลยจ้า โอ้ย เห็นแล้วเด้อจ้าน้ำหมากแดงจ้า
เห็นน้ำหมากแดงเด้อพี่น้อง น้ำหมากแดง
โอ้ยเห็ดขาวดินเด้อจ้า
พี่น้อง
ยังมืดเด้อจ้า จ้าดอกงามๆเด้อจ้า เห็นบ่พี่น้องเห็ดขาวเด้อจ้าเด้อเห็ดขาวดิน
เห็ดขาวเด้อพี่น้อง อยู่ใต้อุ้มน้ำเลยพี่น้อง
เห็นในอุ้มน้ำ งามๆเห็นบ่เท้า
อุ้มน้ำลิบแมว เดี๋ยวก่อน
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเด้อพี่น้อง
ขาวๆเด้อพี่น้อง
เด้อจ้าสองดอกมาเด้อมาเก็บเด้อจ้านี่ดอกหนึ่ง โอ้ยโอ้ย เอา
เห็นบ่
เห็นบ่ เห็ดขาวงามๆเด้อจ้าเด้อ
บังบ่พี่น้อง
โอ้มันถือผลเนาะเถาเนาะ
ฝนตัวฝนตัว
ถือผลละอันนี้เลยวะให้เบิ่งเถา โอ้เก็บไปน้ำเลื่อยเด้อจ้า เก็บแน่แล้วเด้อจ้าเด้อ แปลงดอกหนึ่งค่อยเลี่ยมไปจ้ะเลยพี่น้องเห็ดน้ำหมากเด้อจ้าเด้อ
เฮ็ดดิน
ดอกหนึ่งอื้อ งาม ค่อยเล่มไปใส่เลยพี่น้องเห็ด น้ำหมากกับเห็ดขาวดินเด้อจ้า
สองดอกแล้วพี่น้อง
อุ้ยดอกตูมงามๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเก็บในใหญ่เด้อกระตาทองเด้อมื้อนี้
มาแดงเด้อพี่น้อง
น้ำหมากแดงเด้อพี่น้องงามๆเด้อ มาเก็บมาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ
สองดอกสวยๆเด้อพี่น้อง งาม
เด้อพี่น้องนี่ดอกหนึ่งจ้าอุ้ยฝนตก
ตกใส่
อืม น้องเอ้ยพ่อเฮ็ดหลังเหล่เด้อนี่จ้าเฮ็ดหลังเหล่แข็ง งามก็งามจ้ากินได้อยู่เด้อจ้าเฮ็ดหลังเหล่แบบนี้ นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าใกล้ๆกันเลยจ้า สองดอกเด้อจ้าหมานหมานหมาน จู้มันเด้อจ้าดอกงามๆเด้อจ้า อุ้ยเฮ็ดเบื่อจ้าตัวนี้บ่แม่นเฮ็ดกินเด้อจ้ามันเป็นเบาแบบนี้เฮ็ดเบื่อเด้อจ้า
นั่นนั่นนั่นโคนเฮ็ดน้ำหมาก นี่ต้นข้างหน้าเจ้ายาย
โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดขอน กินบ่ได้ดอกเด้อจ้าตัวนี้งามคักเลยพี่น้อง เต็มขอนเลยเสียมันงามเท่าไม่ยัง
เขาบ่
โอ้ยของอันนี้เด้อจ้าเด้อ
บอกเขาไงบาด
ของใหญ่ ให้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเสาให้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วงูขาวใหญ่เด้อพี่น้อง งามงามงามพี่น้องมาเก็บเด้อพี่น้องป้อนมือมาเด้อมื้อนี้หมานหมาน
ปาด
น้ำหมากเด้อจ้าเด้อดอกสวยๆเห็นบ่พี่น้องยังมืดอยู่เนาะเถาเฮ้ย
วางใหม่ๆบ่พี่น้อง
เห็นแล้วพี่น้องเห็ดกอแดงเด้อ เหือรู้เหือรู้ <laughs> เหลือหูเหลือตาเพิ่นเนาะเฒ่าเนาะจังใดเนาะอุ้ยพี่น้องเอ้ย
ดอกหนึงพี่น้อง
สามสี่ดอกเด้อจ้าจักดอกละเฒ่าสองละ สาม เห็ดแล้วนั่นนี่เห็ดแบบนี้มันออกเป็นหมู่เด้อจ้าคันพ่อจ้า เห็นบ่จ้าเห็นบ่
จ้ะ
เอองามงามเนาะเฒ่าเนาะ อืม เห็ดลังเลเด้อจ้าเด้อนี่ โอ้ยถือผล ตกมีแต่ขี้ดินเลยพี่น้อง ฮะดอกงามอยู่หอมมีแต่ขี้ดิน
ดอกหนึ่งสวยๆเลยพี่น้อง
ดอกนึง
งามนำ
จุ่มงามๆเด้อพี่น้องจุ่มหนึ่ง คอยเล่มไปเสลจะจะได้แกล้งพี่น้องเอ้ย เห็ดขาว โค้งนี่บ่ มีเห็ดโพ่นดอกเด้อจ้ามีแต่เห็ดขาวก็เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้า จังไรก็ค่อยเล่มไปพ่อได้กินได้อยาก ดอกนึงอู้มันอยู่ในภูภูเขาเอองาม แต่ท้องอยู่ใกล้อยู่จ้า ยายก็จะคอยเก็บไปเรื่อยๆ อุ้ยมาเยอะขวน พี่น้องเอ้ย
เฮ็ด เฮ็ดไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวแหลกแหกหมานเด้อจ้าเด้อพ่วมพ่อดอกหนึ่งกำลังจุ่มงามๆเด้อ จ้า
อย่างงามเลยพี่น้อง เฮ็ดดินดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
ดอก จุ่มงามดอกจ้า
ดอกจุ่มงามๆเลยพี่น้อง
จุ่มแบบนี้งามๆเนาะเถาเนาะ
สวยๆงามแล้ว
บัดยามอันนี้แล้วมันถือผลเด้อพี่น้องผล
ดอกโตบ้านฝนตกถือ
อืมตัวนี้งามงามมาเด้อพี่น้องมาเก็บในยายเด้อ
เปียกหมด จุ่มซำนี้กำลังงามเลยพี่น้อง
แฟนครับสุผู้สุคนรุ่นยายจะได้เต็มกระตาบ่มื้อนี้จ้า
เฮ็ดกับแป้งพี่น้อง
เฮ็ดก็แปลกหน้ามึงไม่เฮ็ดหลังเหล่ติเฒ่า มาเบิ่ง เฮ็ดหลังแหล่
แหล่บ่แหล่บ่ฮู้แล้วเนาะพี่น้องดินตกใส่เบิ่งติล่ะ โอ้ยออกเลย แป้งเขียวเด้อพี่โอ้เนี่ยเฮ็ดดินเด้อพี่น้อง
เฮ็ดขาวดินเด้อจ้าอุ้ยดอกงามๆมาเจ้าเก็บเก็บพี่น้อง
สวยๆงามๆ
เล็บยังสีเลยเนาะจังสิได้กินได้อยากพี่น้อง
รอๆงามๆเลยพี่น้องตุ่มมัน
จูบมันงามดิ
เด้อพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
สวยๆเลยพี่น้อง
อยู่ใกล้เด้อจ้า
อยู่ใกล้
เก็บเจ้าเก็บ โอ้
เห็นแล้วแม่นบ่พี่น้อง
ห่อนเนาะพี่น้องขนาดเอาอยู่ได้พี่น้องห่อน ไห้
จูมมันพี่น้อง
เห็ดขาวดินพออีกแล้วเด้อพี่น้อง ดอกงาม
สามดอกเลยพี่น้อง งามเลยพี่น้อง
หนึ่งดอกงามๆเลยจ้า ตุ๊ดเท้า ตุ๊ดเลยคูณดอกหนึ่งจ้าเห็นบ่จ้า
อีกดอกนึงพี่น้อง
จ้า
แม่เห็นบ่หรอ
เห็นเห็นอยู่จ้า
ทางนี้เด้อพี่น้อง
ปอนมือมาเก็บในยายเด้อจ้าเด้อ
อีกดอกนึงเด้อพี่น้อง
ดอกหนึ่งอีก
ตัวนี้ดอกจุ่มสวยๆเลยพี่
ดอกจูมงาม อือ อู้งามเนาะเถาเนาะ อือ
จุ่มกำลังงามเลยพี่น้อง
แป้งดอกหนึ่งเด้อจ้างามงามเด้อจ้า นี่ พออีกเลยเด้อจ้าดอกหนึ่งงามงามดอกนี้ ดอกนี่ดอกหนึ่งขันบ่หกขันบ่อยู่หมองลีลีก็คือสิบ่หมาดอกคนหลายอะโพดพี่น้องเอ้ย พออีกแล้วจ้าค่อยเรียบไปใส่เลยเนาะจ้าเนาะดอกงามดอกใหญ่อยู่จ้า เห็นบ่พี่น้องดอกงามงามเห็นบ่เห็นบ่ นี่ยายกำลังเก็บอยู่นี่ ดอกจูมเลย งามเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่เด้อดอกจูมมันเด้อจ้านี่เด้อ โอ้ยก็เด้อจ้า จูมน้อยนิดนิด ก็รีบเอาคือเก่า โอ้ยเด้อจ้าดอกงามๆจ้า โอ้ยเด้อจ้าดอกงามๆ ติดติดกันไกลๆกันเลยเด้อจ้า สามสี่ห้าดอกตาท้องก็จะไปทางใด จ้าก็เก็บคนเดียว
งามๆเด้อพี่น้อง
เอาปุ่นนี้มันบัง
หัว
เออ
มันจะเรียนไปบ้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
งามงาม
สิเห็นเห็ดงามๆนะก็บ่ได้
มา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 เก็บเด้อ
นี่อย่างงามเลยพี่น้อง
อย่างงามเลย
รอรอ สวยๆ
<laughs> จ้า
เด้อพี่น้อง
นี่เห็นให้พี่น้องเบิ่ง เออ งามงาม
ดอกหนึ่งสวยๆเลยพี่น้อง
ดอกงามเนาะแถวเนาะเออ เขาเก็บ
อืมอืมเหยียบขึ้นหนึ่ง
<laughs> เนี่ยบ่เห็นก็เหยียบตัวเท้า
พี่น้อง
วิก็มาเก็บที่ละเท้าเก็บ
เดี๋ยวก่อน
เออนี่เออดอกงาม
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
งามงามแต่น้องพี่น้อง
สวยๆ
เออนี่แหละ
มัดเขาใหญ่แกง
จ่ายได้มาเอาให้ตาทองนะจ้าเด้อ จ้าจุ่มหนึ่งเด้อจ้า จุ่มหนึ่งงามงาม อีเลยเด้อจ้า อุ้ยตัวนี้เฮ็ดเบื่อเด้อจ้านี่ ยายบ่เอาดอกนี่ เห็ดข้าว เห็ดข้าวแป้งจ้า ป๊าดพี่น้องคืองามมาแท้พี่น้อง เห็ดน้ำหมากเด้อจ้า งามงาม ปานเขาถมน้ำหมากออกไว้เนาะจ้าเนาะ <laughs> งามอีหลี เด้อจ้า ดอกเห็ดน้ำหมากเด้อจ้า เต็มอยู่จ้านี่ เห็ดน้ำหมากน้อย แกงแซ่บอร่อยดีเด้อจ้าเด้อมาเด้อมาเก็บด้วยกันแฟนคลับสู่ผู้สู่คนจ้า เอาเด้อจ้าเด้อ
ขาวดอกจูม
พออีกแล้วจ้า
จูมงามๆสวยๆเลยพี่น้อง
จูมหนึ่งงามๆจ้า คุณเด้อจ้าดอกหนึ่งงามๆเด้อจ้าเด้
ดอก
อมาเด้อสี มาเด้อยายหวานมาเก็บ
ลาตี้เอ้ย
เห็ดเด้อลาตี้เอ้ย <laughs> มามาพวกเสี้ยนเห็ด เอิ้นมีแต่เสี้ยนเห็ดได้อจ้านั่น มาเด้อยายสาวตานายเอ้ยเสี้ยนเห็ดเอ้ยมาสุผู้สุคนมาหาเก็บครับ ยายเด้อ
แม่แอนก็มาเก็บ
เออแม่แอนพ่อแอนมาเด้อมาเด้อมาเก็บเสี้ยนเห็ดทุกคน <laughs> พี่น้องแฟนคลับสุผู้สุคน มาเก็บในยาย <laughs> ม่วนม่วนม่วนมาเด้อพี่น้องมาเก็บม่วนม่วนเด้อม่วนในกันเด้อจ้า รุ่นจะได้เต็มกระตาบ่จ้า สองคนสามคนมาในกันเด้อจ้า <laughs> ยายอาจยายแต๋ว <laughs> กับพ่ออาภาเด้อจ้าเด้อ กระตาทองหมานบ่หมานเต็มกระตาแถมมือนี้จะสิได้ไปเฮือนเด้อจ้า พออีเลยเด้อจ้าดอกงามๆเออ
ดอกหนึ่งงามๆสวยๆ
มามามา ปอนมือมาเก็บเลยมามามาเลยจ้ามาเลยงามงามสวยๆให้เบิ่งเถ่ากระตาเฮ้ยจ้าเบิ่งงาม งามงามเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่เถ่าบุญเห็นบ่จ้า
จุ่มมันด้วยพี่น้อง
จ้า เห็นอีกแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง
จ้าเห็นอยู่จ้าดอกนี้ก็งามเนาะจ้าเนาะเออ
สวยๆเลย
อุ้ยพี่น้องเฮ็ดน้ำหมากเด้อจ้าอู้ยสะเม็นงาม พี่น้องเอ้ยงามสองดอกเฮียงกันเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เอองาม <laughs> เออผู้ใดบ่มาเสียใจเด้อจ้าเด้อ ลาตี้เอ้ย ยายลิงเอ้ย ไปอยู่นี่จ้ามามาเอาเถามาเอา เอาเก็บใส่กระตา
สวยๆเลยเห็ดแดงนะพี่น้อง
ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
ขาขายาว
เอายายเก็บกล้องไว้อยู่ โอ้ยพี่น้องเพิ่นได้เฮ็ดโพนเนาะ
ตอนนี้กำลัง
เออ
ตาล่ะ
กำลังเครื่องตาละเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่เห็ดขาวเจออีกแล้วพี่น้องดอกไงงามๆเลยพี่น้อง จ้า นี่ดอกหนึงเห็นบ่พี่น้อง กำลังงามเด้อจ้าเด้อ เว้อ <laughs> มันหกแห้ง นี่จ้าหมานหมาน อีกแล้วเด้อจ้า เห็ดข้าวแป้งงามๆเด้อจ้าเด้อ
สวยๆเนาะ
สวย เห็ดทานเด้อพี่น้องนี่ดอกหนึงเด้อจ้า เห็ดทาน มันบอกเป็นหมู่ เอ้าเจ้าหาไม่ยังเท่า พอของดีแล้วนะเท่า
ของไงของสูงน้ำ
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เฮ้ย
ของไงของสูงเด้อพี่น้อง
เอ้ยเห็ดละโงกขาวเด้อจ้าเด้อ
สวยหล่อๆงาม
เอ้ย อันนี้เขาที่นอเถาเนอนี่เด่นเขาตีนเขาไปหาไปเมื่อเหลียวพวกมาพอเด้อพี่น้องเอ้ย น่าสิเจอกันเป็นคู่คู่เนาะ
ๆอุ้ย
เออ อ้าว เห็ดปวกเด้อจ้า
ปวกจิกเด้อพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานโคกนี่เด้อจ้าเห็ดปวกจิก จ้า
โอ้ยยาวเด้อพี่น้อง
เหงางามเนาะเถาเนาะ โอ้ยได้มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ
นั่นน่ะก็เห็ดละงูเขาก็เอาไว้ข้างกระตา
นี่ของยายแต๋วเด้อจ้า นี่ของยายอาจ โอ้ได้พ่อกินพ่ออยากกันทุกคนอยู่ นี่ของยายเจียงบ้านน้อยเด้อจ้า เสี้ยนเห็ดมันก็มาคือกันเด้อจ้าเด้อ เสี้ยนเห็ดบ้านน้อยเด้อจ้า เห็ดละโงกเด้อจ้า
เห็ดละโงกขาว
ซ้ำไข่ไก่เด้อจ้าเนาะเห็ดละโงกขาวเด้อจ้าไข่เนื้องามงามเด้อจ้า ปาดเบิ่งก็ได้เท่าปาดเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งจอ
เออปาดปาดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
แม่นอยู่พี่น้อง
จ้าเห็ดละโงกขาวเลยจ้าจุ่มหนึ่งจ้า อุ้ยงามงามเลยจ้าเด้อ เห็ดขาวดินงามดี อีกแล้วเด้อจ้าเห็ดขาวดินเด้อจ้าดอกงามงามดอกนี่ อือ งามดี ตาทองมาเอาเด้อตาทองอยู่สายเด้อตาทองอยู่ไกลเด้อจ้าเด้อ เล่มไปเด้อพี่น้องเพิ่นได้ดอกหนึ่งเห็นบ่พี่น้องใกล้ๆพุ่น ดอกงามงามเด้อพี่น้อง อือ พี่น้องดอกงามงามงาม เห็ดข้าวแป้ง คือเห็ดดินเด้อจ้า ดอกงามงามเลยพี่น้อง มาเก็บมาเก็บอุ้ย <laughs> หลายหลายหลาย มันเด้อจ้าเด้อดอกบ้านเขาเก็บไปแน่ล่ะ โคตรหลายหลายพี่น้องโคกนี่ หลายแห้ง เต็มโคกเต็มเฮ้ยนี่ดอกหนึ่งแป้นอืดตืดเลยพี่น้อง มันมันดอกใหญ่ๆ มามาเก็บทุกคนแฟนครับ ทั้งในหรือต่างประเทศมาทุกคนด้วยจ้า เด้อพี่น้องเก็บรัวๆไปเลยพี่น้องดอกงามๆเก็บรัวๆไปเลยดอกงามอีหลีน้องเห็นบ่ดอกงามๆมันพี่น้องนี่ดอกจุ่มดอกหนึ่งเด้อจ้าสามดอกเฮียงกันเด้อจ้าหมานหมานพี่น้องสิพาเก็บไกลๆเด้อจ้าโอ้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อยู่ใกล้ๆจ้าเห็นบ่ฮืองามงามเออ งามดิเก็บรัวๆไปเลยเขาเตะล้มก็เก็บเลย <laughs> พี่น้องนี่เขาเตะล้มแข็งแกแดอยู่เอออืมจะเห็ดขาวดินเด้อจ้าเด้อจ้างามงามเออจูมันเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่เอาจูมันดอกงามงามคือเจ้าของเถอะเนาะอวดตั้นจุลูเฮียกันอยู่พี่น้องอยู่ข้างหลังเป็นแปลนสองดอกเด้อจ้าดอกงามๆนี่เฮียงกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเห็นบ่ดอกงามงามพี่น้องยายบ่ได้เก็บให้เบิ่งหมดสุดอกดอกเด้อจ้ามันหลาย <laughs> เก็บรัวๆไปเลยมื้อนี้จ้าออกอยู่แล้วเด้อจ้าพี่น้องดอกงามงามเห็นบ่พี่น้องพูนดอกหนึ่งไกลๆกันเด้อพี่น้องเด้อ งามงามพูนดอกหนึ่งเห็นบ่พี่น้องพูนเดี๋ยวใจไปเบิ่งไกลๆเด้อจ้าบ่ล่ะพี่น้องนี่นี่ดอกงามอีหลีมามามาเก็บมามา <laughs> โอ้ยหมานหมาน
หมานหมานหมาน
หยังเนาะเห็ดปวกบ่เฒ่าเห็ดปวกโอ้บ่แม่น
แม่น
<laughs> บ่แม่นเห็ดขาวดินเห็ดขาวดินเฮ้ยหมานพอได้กินได้อยากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยสิไปกินข้าวอ่ะไว้หารถเด้อจ้าเด้อนี่ไปเฒ่าเฮาลุยสู้เฒ่าเฒ่าสู้ <laughs> นี่เด้อของยายของยายหาใส่ถุงเด้อจ้าเรามาให้ตาทองเก็บใส่เด้อจ้าหมานหมานอยู่
ติดถุงเด้อพี่น้อง
จ้าเออเสียงรถ <laughs> เก็บเก็บเอางามงามเอานี่ดอกหนึ่งเออสองดอกเฮียงกันด้วยจ้าน้องเฮ็ดเห็ดเพาะบ่พี่น้องนี่พี่น้องเห็ดเพาะเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็ดเพาะนี่เห็ดเพาะมันมันเด้อพี่น้องมาเจอเห็ดเพาะแล้วมาเก็บในยายเด้อเห็ดเพาะไผ่เด้อจ้าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เก็บเก็บเก็บเห็ดหลายดอกอยู่จ้านี่ดอกหนึ่งจ้า
จะได้จังหัวเห็ดบ่
อุ้ยเห็ดเพาะเห็ดเพาะมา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 เด้อพี่น้องนี่เด้นี่เออนี่เด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อนี่นี่เด้อจ้าฮะเออพี่น้องเห็ดเพาะเด้อนี่
เห็ดเพาะผาย
เออเห็ดเพาะไผ่เด้อจ้าเด้อนี่อุ้ยหมานหมานหมานมาพอเห็ดเพาะไผ่อีกแล้วแกงแซ่บแซ่บเด้อจ้าเห็ดเพาะแบบนี้จ้า
แตกเปาะ
เปาะเลยครบแตกเปาะเปาะเลยอุ้ยนี่เหี่ยงกันสองดอกด้วยจ้าหนึ่งสองสามอุ้ยหมานหมานสี่เอ้ยพี่น้องหมานหมานหมานหลายหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเอาไปผัดอืมพอไผ่แต่ทองเก็บอ่ะเนาะงามงามเลยพี่น้องใส่ถุงยางกล้องไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเอาสาวเอาเก็บเก็บใส่ถุงยางอ่ากินเขามาเลยก็พออีกแล้วด้วยจ้าเด้อดอกหนึ่งจ้าหาไปใกล้ๆกับตาทองด้วยจ้าเด้อเอาใกล้ๆให้ตาทองมาเก็บตาทองก็อยู่ใกล้โพดอื่นตาทองเห็ดขาวดินด้วยจ้างามงามพี่น้องพี่น้องงามงามไม่หยังเท้าไม่หยังเห็นเห็นมาเด้อจ้ามาเก็บเอ้ยดอกงามดอกใหญ่เด้อพี่น้องเห็ดขาวดินมามาพี่น้องมาเก็บทุกผู้ทุกคนมาเก็บกับยายเด้อจ้าโอ้จ้าหนึ่งดอกสองดอกสามดอกมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเก็บมาเก็บไม่ใหญ่เด้อสามดอกเด้อจ้ากล้องไว้ก่อนแดงเด้อจ้าขาวดินเด้อจ้ารัวๆเก็บรัวๆไปเลยขาวดินเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเก็บเก็บเก็บรัวๆไปเลยพี่น้องพ่อกินพ่ออยากอยู่เด้อตัวนี้ของยายแต๋วเด้อจ้าตัวนี้ของตาทองเดี๋ยวพ่อกินพ่ออยากอยู่เนาะจ้าเดี๋ยวเต็มกระตาอยู่
จ้า
ตัวนี้ของผัวยายอาจเด้อจ้า
ตาเพ่ง
ของตาเพ่งเด้อจ้าตัวนี้ของ
ของยายอาบ
ของยายอาจเด้อจ้าพ่อกินพ่ออยากอยู่เนาะจ้าเนาะอ่าเบิ่ง ยายมาหาเห็ดจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อได้พอกินพออยากเต็มกระตาอยู่จ้ารัวๆไปเลย ถ้าชอบคลิปยายหาเห็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นำด้วยจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เห็นบ่
พี่น้องเอ้ยได้หลายอยู่พอกินพออยากอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยมาหอนเฮือนแล้วได้จ้าสู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ